หัวใจสำคัญของการออมเงิน อยู่ตรงไหน หัวใจสำคัญของการบริหารเงินอยู่ตรงไหนทราบไหมครับ หัวใจมันอยู่ที่สองเรื่องครับ วินัย วินัย ซึ่งยากมาก แต่จะมีวินัยได้ยังไงครับ ถ้าจะมีวินัยส่วนใหญ่นะครับ ต้องมาจากเป้าหมาย มีเป้าหมายที่ชัดเจน มีทำไมที่อยู่เบื้องหลังเป้าหมายที่รุนแรงพอ เช่นทำไมต้องได้เป้าหมายนี้ นะ แล้วนั่นก็จะส่งผลให้วินัยนี้แข็งแรงขึ้น หลายๆคนบอกว่า จะให้ออมเงินบริหารเงินยังไง ในทุกๆวันนี้เงินก็แทบเหลือไม่พอ แต่ทราบไหมครับ คนที่มีรายได้ไม่สูงมากหลายๆคนสามารถเหลือเงินเยอะได้ เพียงเพราะวินัยเขาดี ทำไมวินัยดี เพราะเป้าหมายเขาชัดเจน มีคนเขาบอกว่าการบริหารเงิน ความยากลำบากและเส้นทางของมัน คล้ายๆกับการออกกำลังกาย คล้ายๆกับการคุมน้ำหนัก คล้ายกันตรงไหนครับ ออกกำลังกายความยากอยู่ที่ไหนครับ เริ่มต้นใช่ไหม ที่ยากกว่าคืออะไรไหม ต่อเนื่อง กว่าจะกัดฟันเริ่มต้นวันแรกนี่ยากแล้วนะ แต่จะทำให้ตัวเองต่อเนื่องยากกว่าอีก ใช่ไหมครับ แต่อย่าต่อเนื่องนะ พอต่อเนื่องได้ไปสักพัก คราวนี้แหละครับ มันจะเกิดความรู้สึกว่าไม่อยากหยุด เพราะถ้าหยุดจะรู้สึกเสียดาย ไอ้ที่ออกกำลังกายมา ผมเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่ที่ออกกำลังกายด้วยตัวเอง ไม่ได้ไปฟิตเนส ไม่ได้ไปอะไร ก็ออกกำลังกายด้วยกัน เล่นอยู่หน้าจอทีวีเช้าๆแล้วครับ แล้วก็ออกกำลังกายตามไป บางทีออกไปได้สองวันเกิดตึงเกิดปวดเกิดเมื่อยอ่ะหยุดหยุดไป สามสี่ วัน กว่าจะกัดฟันเริ่มต้นได้ต่อเนื่อง แต่พอต่อเนื่องเสร็จเกิดอะไรขึ้นทราบไหมฮะ คราวนี้จะหยุดเสียดายที่ออกมา พอเริ่มเห็นน้ำหนักตัวมันเริ่มลง เริ่มเห็นไอ้คางที่เคยย้วยๆมันหายไป เราเริ่มเสียดาย เสียดายที่จะหยุด เสียดายที่จะไปนะ เสียดายที่จะกินนะ จะไปกินอะไรที่ส่งผลให้น้ำหนักขึ้นง่ายๆ เช่น เช่นและ เช่นบง เช่นบีอะไรพวกนี้ เริ่มเริ่มเริ่มระวังในการกินถูกไหม นี่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ย น้ำหนักขึ้นมา สี่ห้า กิโล เพราะไล่ฉลองเนี่ย กำลังเอาลงอยู่ตอนนี้ครับ แล้วเกี่ยวอะไรกับการออมเงินการบริหารเงิน เช่นเดียวกัน การบริหารเงินเริ่มต้นที่วินัยและออมก่อน ถูกไหมครับ ทีนี้ออมเนี่ยนะครับ ปัญหาคือไอ้ช่วงแรกๆจะเป็นปัญหา ไอ้ช่วงที่เงินน้อยๆเนี่ยออมเสร็จมันรู้สึกอยากถอนน่ะ เพราะรู้สึกไม่เสียดายมัน แต่อย่าออมจนมีเยอะนะ อย่าลงทุนจนมีเยอะนะ จะเริ่มเสียดาย แล้วอย่าไปเรียนรู้การลงทุนขึ้นมาเชียว พอคุณเริ่มเข้าใจการลงทุน คุณเริ่มคำนวณ พอคำนวณเริ่มมันมีเสน่ห์จูงใจขึ้นมา เหมือนเห็นซิกแพคในทางการเงินอ่ะ คุณนึกภาพสมมุติ ทุกๆต้นปีคุณรวบรวมเงิน ถูกไหมคุณเก็บเงินกับฝากแบงค์ เข้าฝากประจำแบงค์ เดือนละ ห้าพัน ก็ปีละสัก หกหมื่น นะ ห้าปีผ่านไป เงินที่คุณฝากปีละ หกหมื่น ห้าปีเงินต้นมัน สามแสน ใช่ไหมฮะ ถ้าคุณฝากแบงค์ดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดอกทบต้นจะกลายเป็นมัน สามแสนเก้าพัน กว่าบาท มา แต่ถ้าคุณลงทุนออมเงินในกองทุนรวมสักปีละ หกหมื่น สมมติผลตอบแทนตีว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ห้าปีผ่านไปเงินคุณจะกลายเป็น สามแสนแปดหมื่น กว่าบาท เมื่อกี้จาก สามแสนเก้าพัน มาเป็น สามแสนแปดหมื่น กว่าบาท ถูกไหมแต่ถ้าคุณลงทุนในหุ้นเป็นมีความรู้ในการวิเคราะห์หุ้นได้เลือกหุ้นได้ สมมติคุณทำผลตอบแทนจากหุ้นเฉลี่ยสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อย่าบอกไม่ได้นะครับมีคนทำได้มากกว่านี้นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีไม่ใช่เรื่องยากในในตลาดหุ้นนะครับถ้ามีความรู้วิเคราะห์หุ้นเป็นเลือกหุ้นเป็นดูกราฟหุ้นเป็นถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีลงปีละ หกหมื่น ผ่านไปห้าปีเงินคุณจะกลายเป็น ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน กว่าบาท ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน กว่าบาท งั้นพอเริ่มเห็นว่าหุ้นมันกำลังจะขึ้นคุณลงทุนในหุ้นใช่ไหมหุ้นมันกำลังจะขึ้นขึ้นปั๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไหม จะขายหุ้นไปใช้อย่างอื่นคุณก็เสียดาย บางทีผมมีความรู้สึกจะเอาเงินไปซื้อเบียร์กินเอ้ยเสียดายเสียดายหุ้นน่าซื้อตอนนี้เพราะฉะนั้นแรงจูงใจ ในการออมเงินในการลงทุนจะสูงถ้าเราเข้าใจว่าออมแล้วเกิดอะไรขึ้นลงทุนแล้วเกิดอะไรขึ้นในอนาคตถูกไหมครับงั้นถ้าเรียนรู้และเข้าใจการลงทุน ก็จะเกิดเป้าหมายทางการเงินเป้าหมายจะไปนำไปสู่อะไรนำไปสู่วินัย มันจะแข็งแรงขึ้นมันจะทำให้เสียดายเงินมากขึ้น เสียดายเงินที่ออมมาเสียดายโอกาสที่ได้ในอนาคตมันก็เลยส่งผลให้เราไม่ยอมหยุดออมไม่ยอมหยุดลงทุนถูกไหมครับหลายๆคนคงเคยได้ยินจากประโยคจากคนอื่นๆล้านแรกมันยากล้านต่อไปมันง่าย ผมเคยคุยหลายๆคนที่ก็มีหลายๆล้านเขายืนยันว่าใช่ เพราะล้านแรก มันยากตรงที่ระหว่างทาง อยากจะถอนเหลือเกิน ถูกไหมมันจูงใจให้ถอนไงแต่อย่าผ่านล้านแรกพอผ่านล้านแรกเสร็จเริ่มเห็นอนาคตว่าล้านมันจะโตไปเป็นเท่าไหร่คุณนึกภาพนะครับ เงินหนึ่งแสน หนึ่งแสนผลตอบแทน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมันแค่ สองหมื่น นะแต่เงินหนึ่งล้านผลตอบแทน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีคือ สองแสน อย่ามีหลายล้านผลตอบแทนต่อปีมันเป็นล้านมันก็เลยเกิดความเสียดาย มันโตเร็วขึ้นอัตราการโตรุนแรงขึ้นจากเงินต้นที่มีภายใต้เวลาที่เท่ากัน ดังนั้นคีย์สำคัญของการบริหารเงินนะครับ วินัย วินัยและวินัยสำคัญคือวินัยต้องมาจากเป้าหมายที่ชัดเจนที่อยากได้มันจริงๆคุณอยากเห็นตัวเองเป็นยังไงในทางการเงินในอนาคตตัวนั้นแหละเป็นตัวที่จะก่อให้เกิดวินัยและแผนการเงินที่ถูกต้อง ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Your Money Navigator มุ่งมั่นนำคุณสู่อิสรภาพทางการเงินแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ